สวัสดีจ้ะพี่น้อง มากินขนมเส้นนำกันจ้ะ กินขนมจีนน้ำยาป่าเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย อันนี้ก็เป็นขนมปัง น้ำเต้าหู้ ขนมเส้นอาหารมื้อเช้า ขนมปังไข่ต้ม อืม อืม มันกินแล้วมันชอบย้อยพี่น้อง ยายแก้วมักเค็มๆเด้อ โอ้ มันจะเหี่ยพี่น้องมันไหล น้ำยามันไหลโพด อืม อืม ขออนุญาตใส่อันนั้นก็ พริกป่นก็ไม่ได้เอามา แกเค็มเด้อพี่น้อง อืม คอลลาเจน ว่ะ ไฮไลท์เติบพี่น้อง บ่ได้เทสเองดอก ซื้อเข้ามาแต่ละมือแต่ละเว้นก็ได้ มันสะดวกสบายดี อืม ถ้าเฮ็ดมันก็จะยุ่งยาก ยุ่งยากกับการเฮ็ด อืม ไข่ต้ม กินต้องไข่ขาวก่อน ไข่ ไข่แดงล่อไปสองหน่วยแล้ว อันนี้ก็น้ำเต้าหู้ อาหารเช้า อาหารเช้าข่อย อืม อืม ท่านผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะเด้อพี่น้องเด้อ คลิปขนมเส้น คลิปข้าวปุ้นเด้อจ้า อืม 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 กินเลอะ กินเลอะเทอะเป็นป้าป้อนหลานเลย ค่อยอ่ะ อืม หกหน้าหกหลัง ข้าวปุ้นน้ำยาป่าเอ้ย ข่อยบ่กล้าเสี่ยงกิน ไอ้พริกลูกโดดแล้วพี่น้องข่อยย่าน ข่อยย่านแถบท้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ อืม อืม อืมโดนๆจะกิน มันก็ตัดผมไม่ค่อยโดเดหมด บอกคอยบอกให้สไลด์สไลด์ สไลด์ความยาว เผลอนั่งหลับแป๊บเดียวพี่น้อง ถึงก้านคอเลย <laughs> สไลด์ผมข่อย เครียดกับตาย เครียดกับตายปากบ่ออก อืม ซื้อมาสองถุงนะพี่น้องเนี่ย น่ะ สองถุงนะพี่น้องอ่ะเห็นปะ เขาจะกินอันน้ำให้มันเบิดไง น้ำมันไหล เออเพิ่นให้ข้าวปุ้น ว่า น้ำยามันเห็นบ่ ผักก็ให้หน่อย เนี่ย อืม กินสองถุงเลย อดทนรอสักแป๊บนึง รอแกะก่อน อดทนรอสักแป๊บนะพี่น้องเด้อ รอข่อยแกะก่อน บ่ได้เตรียมความพร้อมเลยบัดนี้ยายแก้วดิ มันจะเหี่ยบ่เนี่ยพี่น้อง พูดล่ะโอ้ยว่ะ เอ้ยข่อยซดน้ำมันก่อนพี่น้อง อืมมันจะเหี่ย ว่ะ แซ่บหลาย นานๆกินไม่ได้กินหลายมื้อแล้วเนี่ย อืม ขนมจีนน้ำยาป่า ตีนไก่ บ่ได้กินหลายมื้อแล้วพี่น้อง อืม ซดน้ำมัน อืม ให้น้ำมันยุบๆก่อน ว่า เส้นอ้วยสวยเลยอืม อืม ตักไข่ก็หลายๆ ผัก ผักมันพี่น้อง ถั่วงอก ว่ะ ตีนไก่ยั่วๆ มา ซดน้ำมันก็ น้ำมันจะเหี่ย เอ้ยว่ะ อ่ะ อืม ใครผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องแก้วตาพากิน Channel เดี๋ยวพี่น้องเด้อ จะจะให้คลิปต่อๆไปจ้ะ เหลือตนข่อยแน่จ้า เหลือตนผู้เฒ่าคนนี้แน่พี่น้อง อืม บ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อ